สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับวันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำทำ4อย่างนี้ทุกเช้าอายุจะยืนยาวนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับหลายคนนะครับคอมเมนต์เข้ามาถามหมอหมีเยอะมากเลยครับว่าร่างกายอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายนะครับรู้สึกไม่ค่อยแข็งแรงไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะครับดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีก็เลยจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆนะครับเป็นทริคง่ายๆให้ลองนำไปทำกันดูตอนเช้านะครับรับรองเลยว่าทำทุกเช้าไปเรื่อยๆนะครับทุกวันทุกวันร่างกายของคุณจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผ่านไปสักเดือน2เดือนนะครับร่างกายจะสดชื่นมากขึ้นไม่เหนื่อยง่ายนะครับทำอะไรก็สดชื่นไปหมดเลยนะครับมีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีอายุยืนยาวนะครับถ้าอยากรู้กันแล้วว่าเป็นเคล็ดลับอะไรเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ ข้อที่ 1 ทานผักหลากสีนะครับในมื้อเช้าเนี่ยเป็นมื้อสำคัญมากๆเลยนะครับอยากให้หาผักมารับประทานกันเพราะว่าผักเนี่ยนะครับมีไฟเบอร์ที่สูงครับช่วยลดการดูดซึมพวกน้ำตาลแล้วก็ไขมันเข้าสู่ร่างกายได้ดังนั้นถ้ามื้อเช้าเรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะอยู่ท้องทำให้เราอิ่มได้นานแล้วก็ลดการดูดซึมพวกน้ำตาลหรือว่าอาหารต่างๆที่จะรับประทานในตลอดวันด้วยนะครับและนอกจากนี้นะครับผักจะอุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและก็สารต้านอนุมูลอิสระที่เยอะมากๆเลยนะครับผักแต่ละสีเนี่ยจะมีสารต่างๆที่แตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีส้มสีเขียวสีม่วงสีขาวนะครับพวกนี้เนี่ยจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่แตกต่างกันดังนั้นถ้าเรารับประทานหลากสีนะครับวนเวียนกันไปวันนี้กินมะเขือเทศมั่งนะครับอีกวันหนึ่งกินแครอทนะครับกินดอกกะหล่ำนะฮะหรือว่ากินผักบุ้งกินผักกาดผักตำลึงอะไรต่างๆวนไปเรื่อยๆนะครับหลากสีก็จะทำให้ร่างกายของเราได้วิตามินที่ครบถ้วนได้สารต้านอนุมูลอิสระที่ครบถ้วนครับก็จะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงช่วยต้านพวกอนุมูลอิสระต่างๆนะครับทำให้ลดการอักเสบต่างๆในร่างกายและก็ลดโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งในอนาคตด้วยครับข้อที่ 2 ดื่มน้ำ2แก้วตอนเช้านะครับต้องบอกเลยว่าน้ำเนี่ยนะครับสำคัญต่อร่างกายของเรามากๆเลยครับเพราะว่า 70% นะครับในร่างกายของเราประกอบไปด้วยน้ำนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยตอนที่เรานอนมาทั้งคืนนะครับ 7-8 ชั่วโมงร่างกายไม่ได้รับน้ำเข้าไปเลยนะครับดังนั้นตื่นเช้ามาถ้าเราไม่ดื่มน้ำอีกนะครับก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยขาดน้ำไม่สดชื่นนะครับแล้วก็เหนื่อยง่ายทำให้ระบบหมุนเวียนในร่างกายของเราเนี่ยไม่ดีครับดังนั้นเนี่ยหมอแนะนำเลยครับว่าในตอนเช้านะครับตื่นนอนมาอาจจะแปรงฟันเลยหรือว่ายังไม่แปรงฟันก็ได้นะครับดื่มน้ำอย่างน้อย2แก้วเข้าไปเลยครับจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสดชื่นมากขึ้นทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตของเราเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับก็จะช่วยลดอาการเหนื่อยง่ายทำให้สดชื่นมากขึ้นแล้วก็ร่างกายแข็งแรงด้วยครับข้อที่ 3 เดิน 30 นาทีตอนเช้านะครับหลายคนเนี่ยไม่ค่อยขยับร่างกายนะครับบางทีทำงานหนักห่วงแต่งานนะครับร่างกายไม่ได้ขยับไม่ได้ออกกำลังกายเลยก็จะทำให้เราอ้วนลงพุงได้ความดันสูงได้ไขมันในเลือดสูงได้นะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าตอนเช้านะครับหาเวลาประมาณสัก 30 นาที ไม่ต้องเยอะเลยครับเดินเบาๆเลยครับอาจจะเดินรอบบ้านรอบหมู่บ้านหรือว่าไปที่ฟิตเนสนะครับเดินในลู่วิ่งก็ได้นะครับก็จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นและจะให้ดีนะครับควรโดนแดดตอนเช้าแดดอ่อนๆนะครับประมาณสัก 7 โมงเช้า 8 โมงเช้าแบบนี้นะครับจะทำให้ร่างกายของเราผลิตนะครับพวกวิตามินดีออกมาวิตามินดีเนี่ยมีประโยชน์มากๆจะช่วยให้กระดูกของเราแข็งแรงช่วยเพิ่มแคลเซียมให้แก่ร่างกายของเราอีกด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำเลยครับนอกจากเดินแล้วเนี่ยถ้าโดนแดดด้วยก็จะยิ่งดีทำให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นครับข้อที่ 4 ทำสมาธินะครับแนะนำว่าในตอนเช้าเนี่ยหาเวลาสักประมาณ 5 นาทีหรือว่า 10 นาทีนะครับลองทำสมาธิกันดูไม่จำเป็นจะต้องถึงกับนั่งสมาธินะครับแนะนำว่าอาจจะนั่งในห้องสงบสงบเงียบๆนะครับสักพักหนึ่งให้เรามาอยู่กับตัวเองนะครับว่าเอ๊ะวันนี้เราจะทำอะไรบ้างนะครับหรือว่าตอนนี้เรามีความเครียดอะไรหรือเปล่านะครับให้มาอยู่กับตัวเองนั่งสงบสงบนะครับพักจิตใจประมาณสัก 5-10 นาทีครับก็จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับอารมณ์ดีนะครับช่วยให้วางแผนว่าวันนี้เราจะทำอะไรได้บ้างก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเราอีกด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยนอกจากร่างกายแล้วเราควรดูแลจิตใจของเราให้สดชื่นสดใสด้วยนะครับก็จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงทั้งร่างกายและก็จิตใจครับสรุปนะครับทำ4อย่างนี้ตอนเช้าอายุจะยืนยาวว่ามีอะไรบ้างครับข้อที่1ครับรับประทานผักให้หลากสีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีม่วงสีเขียวสีขาวสีส้มนะครับรับประทานให้หลากหลายครับวนเวียนในแต่ละวันนะครับจะทำให้ร่างกายของเราได้รับวิตามินแร่ธาตุและก็สารต้านอนุมูลอิสระที่ครบถ้วนครับต่อมาครับข้อที่2ครับดื่มน้ำ2แก้วตอนเช้านะครับอาจจะตื่นนอนมาไม่ต้องแปรงฟันดื่มได้เลยหรือว่าแปรงฟันเสร็จแล้วมาดื่มก็ได้นะครับเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยขาดน้ำแน่นอนในตอนเช้านะครับคนดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อย2แก้วขึ้นไปครับก็จะช่วยให้ร่างกายสดชื่นระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับต่อมานะครับข้อที่3ครับเดิน 30 นาทีตอนเช้านะครับและจะให้ดีที่สุดเนี่ยคนโดนแดดอ่อนๆด้วยสักประมาณ 7 โมงเช้า 8 โมงเช้าแบบนี้ร่างกายก็จะแข็งแรงมีกระดูกที่แข็งแรงด้วยนะครับและข้อสุดท้ายคือข้อที่4ครับทำสมาธิตอนเช้านะครับอาจจะนั่งสมาธิก็ได้นะครับหรือว่าหาห้องสงบสงบนั่งสักพักหนึ่งประมาณ 5-10 นาทีครับจะทำให้เราลดความเครียดลงแล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นครับแนะนำเลยครับลองนำไปทำกันดูทุกเช้านะครับรับรองเลยว่าร่างกายจะแข็งแรงอาการเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียจะหายไปแล้วก็มีอายุที่ยืนยาวครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย